ประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬเรื่อง เจตจำนงสุจริต ในการบริหารงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ มุ่งเน้นที่จะบริหารจัดการองค์กร อย่างมีธรรมาภิบาล โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อสร้างความศรัทธา และความเชื่อมั่นแก่สังคม ว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เป็นองค์กรธรรมาภิบาล ในฐานะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ จึงประกาศเจตจำนง ในการบริหารงาน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ พร้อมรับผิดชอบและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ทั้งนี้ขอให้บุคลากรทุกคน มุ่งมั่นปฏิบัติงานตามภารกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรม และปราศจากการทุจริตภายใต้นโยบายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความโปร่งใส คือเปิดเผยข้อมูลการของหน่วยงาน รวมถึงข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างเปิดโอกาสให้ประชาชนหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบและมีระบบการบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนที่ชัดเจน สอง ด้านความพร้อมรับผิด คือมุ่ง มั่นตั้งใจปฏิบัติราชการอย่างเต็มประสิทธิภาพภายใต้กฎหมายระเบียบ วิธีการที่ถูกต้อง รับผิดชอบต่อการตัดสินใจ และการบริหารงาน และพร้อมที่จะถูกตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกิดความเชื่อมั่น ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สาม ด้านความปลอดจากการทุจริต คือปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเอง หรือรับสินบน สี่ ด้านวัฒนธรรมคุณธรรมในองค์กร คือไม่ยอมรับการทุจริต ทุกประเภท และไม่เพิกเฉย ที่จะดำเนินการเพื่อยับยั้งการทุจริตในหน่วยงาน ห้า ด้านคุณธรรมการทำงานในหน่วยงาน คือกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีความเป็นธรรม ในการปฏิบัติงาน อำนวยความยุติธรรม และมีความโปร่งใสในการบริหารงานบุคคล การบริหารจัดการงบประมาณการมอบหมายงาน จึงประกาศให้ทราบและถือปฏิบัติโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า